สวัสดีทุกคนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมครูเผ็ดนะครับ มาเจอกันอีกแล้วครับกับคลิปนี้ครับ วันก่อนนะครับผมได้พูดถึงเรื่องราวของ คำสี่คำนะครับ พูดไว้สั้นๆใน TikTok ไว้ วันนี้จะมาขยายความให้เข้าใจกันมากขึ้นครับ นั่นก็คือคำคำนี้ครับ 1. ไอเดีย 2. คอนเซปต์ 3. ธีม 4. mood นะครับ มีอยู่ 4 คำนี้ถ้าเราจะทำอะไร เราจะคิดงานขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นงานสายไหนจะเป็นงานเขียนงานการจัดงานต่างๆ งานศิลปะต่างๆ ผมอยากให้ทุกคนลอง ทบทวนโดยใช้คำเหล่านี้จะเอาไปประกบกับความคิดเหล่านั้นดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ เริ่มจากคำแรกครับคำว่าไอเดียครับคุณผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ ไอเดียนึกภาพตามนะครับ ไอเดียจะเป็นความคิดใหญ่ ๆ ความคิดใหญ่ ๆ ความฝันที่อาจจะฟุ้งเฟ้อนิดนิดนึงนะครับคำว่าไอเดีย 2หล่นจากไอเดียจะมาหาคำว่าคอนเซปต์ครับหลังจากมีไอเดียแล้วเราก็จะมีคอนเซปต์ว่าเราจะทำงานชิ้นนั้นให้เป็นในลักษณะไหน 3. คำว่าธีมก็คือแก่นสาระของเรื่องนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแต่งเพลง นักเขียนเรื่องสั้น นักเขียนเรื่องยาวคำเหล่านี้จะถูกใช้กับนักออกแบบแทบทุกชนิด แทบทุกสาขานะครับคำเหล่านี้จะใช้มากๆเลยคำสุดท้ายคือ mood ก็คืออารมณ์ของมันนั่นเองครับ ไอเดียยกตัวอย่างเช่นนะครับ แบบนี้นะครับ ผมมีไอเดียว่าฟังดี ผมมีไอเดียว่าผมอยากมีบ้านญี่ปุ่น นี่คือไอเดีย บ้านสไตล์ญี่ปุ่น เอาละครับ ทีนี้คนลงมาที่คอนเซปต์ครับคอนเซปต์ของมันก็คืออาจจะเป็นบ้านสไตล์ญี่ปุ่นที่เงียบสงบ เงียบสงบมีต้นไม้สวยๆนะครับ บาง คอนเซปต์เนี่ยมันจะแยกแยะลงไปในรายละเอียดมากมากขึ้น ทีนี้ลงไปที่ธีมของเรื่องก็คืออยู่แล้วสงบนะครับ นั่นก็คือความหมายนะครับ อย่างเช่นสมมุติว่า เราอยากจะแต่งเพลงขึ้นมาสักเพลงหนึ่งก่อนวางไอเดียก่อน เช่น เราอยากแต่งเพลงเกี่ยวกับ เพลงรักอ่ะนั่นคือไอเดียนะครับ เพลงรักคือไอเดีย ทีนี้รักแบบไหนครับ รักแบบเจ็บปวด รักแบบมีความสุข หรือว่ารักแบบ ท้อแท้นั่นก็คือคอนเซปต์นะครับ ทีนี้ ลงมาที่แก่นของเรื่องก็คือเราจะพูดถึง ความเพลงรักของใครนะครับ ของใครคนหนึ่งหยิบคนนี้มาพูด เราไปเอาข้อมูลมาจากคนนี้มาพูด หรือเราไปเอาข้อมูลของตัวเราเองมาพูดนะครับ นั่นจะเป็น เขาเรียกว่าธีมของเรื่องนะครับ แล้วทีนี้คนที่คิดดนตรี คนที่ทำดนตรีก็จะทำได้ง่ายขึ้น เพราะทุกอย่างมันจะถูกหล่นมาจากคำว่าไอเดีย ไอเดียใหญ่ลงมาเป็นคอนเซปต์แล้วก็ลงมาเป็น ธีมนะครับ และทีนี้อารมณ์จะตามมาว่ามันจะเป็นอารมณ์ดิบ อารมณ์อะไรอะหยาบ อารมณ์ ไพเราะหวานซึ้งอะไรก็ว่ากันไป นั่นคือ mood ของเพลงนะครับ อย่างงานเขียนก็เช่นกัน ไม่ว่าคุณจะเป็น นักเขียนจะเขียนเรื่องอะไรขึ้นมาสักเรื่องหนึ่งเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวางคอนเซปต์ใหญ่เอ้ยวางไอเดียใหญ่ ๆ ก่อนนะครับ วางไอเดียใหญ่ๆก่อนแล้วค่อยมาวางคอนเซปต์แล้วก็หล่นไปที่ธีม แล้วก็หล่นไปที่ mood นั่นก็คือขั้นตอนของการคิดนะครับ ไม่ว่าเราจะทำกิจกรรมใด ๆ พยายามสอนลูกให้คิดแบบนี้มองจากภาพใหญ่ก่อนนะครับ จากไอเดียก่อนนะครับ เราจะทำกิจกรรมอะไรกับเด็ก เราจะให้ลูกเราไปในทิศทางไหน ให้มองภาพใหญ่ก่อน นั่นคือไอเดีย แล้วค่อยหล่นมาทีละขั้นทีละขั้นทีละขั้นครับ สมมุติว่าหนังเรื่องหนึ่งครับ ผมยกตัวอย่างเรื่องหนังเรื่อง Jurassic Park นะครับ ไอเดียของเขาก็คือ อยากทำหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์ อยากทำหนังเกี่ยวกับไดโนเสาร์ แล้วผมถามต่อคอนเซปต์ของเขาคืออะไรครับ คอนเซปต์ของเขาคือ การปลุกชีวิตไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ปลุกชีวิตไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่นะครับ ลงไปที่ธีมของเรื่องนะครับธีมของเรื่องก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนะครับ การต่อสู้แย่งชิง พื้นที่หรือว่าแย่งชิง ช่วงเวลาของแต่ละฝ่ายก็คือฝ่ายไดโนเสาร์แล้วก็ฝ่าย ผู้คนนะครับ เกิดการทำร้ายการต่อสู้กันกลายเป็น mood ออกมาก็คือความสนุกนะครับกับชุมชนหรือผู้คนนะครับ มีการแย่งชิงกันเกิดขึ้น mood มันจะออกมาโดยธรรมชาตินะครับ นี่คือเรื่องราวของ คอนเซปต์ ไอเดียนะครับ แล้วก็ ธีมแล้วก็ mood นะครับ พยายาม ถ้าหากว่าเรามีลูกๆ หรือเราจะทำกิจกรรมให้เด็กๆ พยายามคิดคอนเซปต์ก่อนมองไอเดียหาไอเดียก่อนแล้วมาคิดคอนเซปต์แล้วก็ค่อยลงไปที่เขาเรียกว่า ธีมของเนื้อหาสาระนั้นนะครับธีมเป็นแค่คำพูดสั้นๆเองนะครับ อย่างเช่น หนังเรื่องหนึ่งเนี่ยการต่อสู้ สมมติผมยกตัวอย่างเรื่องนี้ครับแจ็คกับโรสนะครับ ไททานิกนะครับ ธีมเขาก็คือ ความรักระหว่างชนชั้นก็แค่นั้นเองครับ นะครับ ทีนี้ mood มันจะออกมาเป็นยังไงครับเป็นแบบไหนครับ สะเทือนเลื่อนลั่นตื่นเต้น นะครับ มีอะไรอ่ะ มีแอคชั่นมีอะไรมากมาย มีอารมณ์อยู่ในนั้นตลอดเวลาทั้งอารมณ์รัก แล้วก็อารมณ์พยายามอารมณ์ต่างๆ นานาคอนเซปต์ของเขาก็คือว่า เกิดในเรือนะครับ เรือไททานิกนะครับ ไอเดียของเขาคือเอาเรื่องจริงมา ทำเป็นภาพยนตร์นะครับ ใส่คอนเซปต์เข้าไป ใส่ธีมเข้าไป แล้วก็ใส่ mood ตามไปเป็นเรื่องสุดท้าย แล้วก็จะเห็นภาพของ งานทั้งหมดนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้ เรื่องคำ4คำนี้ให้นำไปใช้ให้ถูกต้องและจะได้เข้าใจไปในทิศทางเดียวกัน แต่บางคนหรือว่า หลายจังหวะนะครับ มีคนที่นำไปใช้ผิด เช่นว่า มีไอเดียเกี่ยวกับคอนเซปต์ธีมนี้แล้ว หรือว่ากำลังหาไอเดียคอนเซปต์ธีมอยู่ ซึ่งมันใช้3คำรวมกัน ใช้3คำรวมกันเนี่ยมันจะยากนิดหนึ่งนะครับ ยากนิดหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้มองจากใหญ่ก่อนก็คือมองไอเดียก่อน มองไอเดียแล้วมาหาคอนเซปต์นะครับ ค่อยๆเกลาเกลาออกมา เกลาคอนเซปต์เสร็จแล้วมาหาธีมของเรื่องนะครับธีมของเรื่องคือแก่นของไอ้วงกลมของคอนเซปต์นั่นแหละครับ แก่นมันคืออะไรนะครับ แล้วทีนี้ภาพความงามทั้งหมดอารมณ์ทั้งหมดจะตกอยู่ที่ mood นะครับ นี่ก็คือ 4 คำที่เรากำลังนำไปใช้แล้วก็นำมา ใช้สลับกัน <laughs> แล้วเกิดความเข้าใจผิดกัน พอถามจริงแล้วคอนเซปต์จริงๆมันคืออะไร นะครับ บางทีเรารู้ไอเดีย แต่พอหล่นเราก็มันหล่นมาที่ mood เลยก็คือ อยากมีงานแบบนี้ แต่งชุดแบบนี้นะอ้าว แล้วระหว่างทางของคอนเซปต์แล้วก็ธีมของงานเป็นยังไงนะครับ เพราะนั้นอยากให้คุณผู้ชมที่กำลังดูคลิปนี้อยู่นะครับ เอาไปใช้ให้ถูกแล้วก็นำไปสอนลูกหลานเอาไปดูกิจกรรมของลูกหลานนำไปใช้ให้ถูกนะครับ แล้วก็มันจะช่วยเรามีวิธีคิดที่ดีขึ้นนะครับ เอาละครับผมไปแล้วครับครูเผ้ดครับ แล้วก็มีเรื่องดีๆจะนำมาฝากอีก สงสัยเรื่องไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย ถ้ามันดี ถ้ามันมีประโยชน์ก็แบ่งปันกันไปนะครับ ไปแล้วครับ อย่าลืมนะครับ Facebook เอกวิทย์เอก แล้วก็ ช่อง YouTube ช่องนี้ครับ ครูเผ้ดดูมานี่ครับ เจอกันใหม่เมื่อมีโอกาสนะครับ แล้วผมจะพยายามหาข้อมูลดีๆมาให้